สวัสดีครับนักเรียน อันนี้เป็นวิชาทัศนศิลป์นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เหมือน ต่างสร้างสรรค์นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเนื้อหา มันจะแบ่งย่อยเป็นสองหัวข้อย่อยนะครับผม สองหัวข้อย่อยมีอะไรบ้าง อ่ะ ดูตามนี้ หนึ่ง จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อม สอง จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆในงานทัศนศิลป์ มันจะแบ่งย่อยไปอีกสองหัวข้อนะครับ ดูตามหนังสือนะ ดูหนังสือไปด้วยบทเรียนที่หนึ่ง หนังสือศิลปะนะครับ อ่ะ ต่อไป จังหวะ จังหวะนะครับ จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อม ในสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติถ้าสังเกตได้จะพบเห็นจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆถูกจัดวางไว้อย่างลงตัวนะครับผม ที่จะปรากฏเป็นระยะที่สม่ำเสมอ เช่นจังหวะสีในเกสรดอกไม้หรือ จังหวะของ คลื่นน้ำทะเลนะครับ ที่ซัดเข้ามาหาดด้วย ด้วยที่ว่า เอ่อ มันสม่ำเสมอกันนะครับผม คลื่นที่มันสม่ำเสมอกัน อ่า เหมือนตัวอย่างที่ครูให้ดู มีทั้งคลื่นทะเลและรังผึ้ง รังผึ้งเป็นปรากฏการณ์ในธรรมชาตินะครับ ในสิ่งแวดล้อมที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นให้เป็นจังหวะที่ซ้ำๆกัน และมีความสวยงามไปในตัวของมันเอง อ่ะ ต่อไป จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆในงานทัศนศิลป์ ในงานทัศนศิลป์ จังหวะเป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถมองเห็นได้ ตำแหน่งที่ลงตัวเป็นจังหวะที่มีความพอดี ซึ่งจังหวะที่กล่าวถึงนี้อาจเป็นระยะที่มีความสม่ำเสมอนะครับ เช่นตัวอย่างที่ครูกำลังจะให้ดู จังหวะในงานทัศนศิลป์เวลาเราวาดรูป การใช้สี การวางตำแหน่งของภาพ ให้ดูซ้ำกัน ซ้ำๆการใช้สีที่แตกต่างกันออกไปบ้าง แต่เราวาง ตำแหน่งจัดวางตำแหน่งให้มันซ้ำๆกัน ให้มันใกล้เคียงกันเหมือนกันเหมือนเส้นกับวงกลมที่ให้ครูให้ดูตัวอย่าง และอาทิตย์หน้าครูจะสาธิตและเราลองทำกันนะครับผม อาทิตย์นี้ ศึกษาตามหนังสือและดูคลิปวิดีโอของครูไปก่อน สวัสดีครับ